17 คนนะครับเมื่อ ครับหลุดแน่เฮียแน่หลอดเข่งไม่น้ำ <laughs> เหลืออยู่11นะครับเขา จับบัตรนะครับใบดำใบแดง ยังไงควายได้อ้วนไว้ที่มันจะหัก <laughs> น้ำหนักเกินในตัวว่าแม่นบ่ มีเท่านี้บ่ครับ มีเท่านี้บ่ ยับอีกแน่ผู้ว่างกันไฟมันบกฮูงว่างนี่ ว่างกลางเวทีว่างกลางเวที พอ ครับนี่ก็คือลูกหลานมันเกี่ยวที่รับการตรวจเลือกมือนี้นะครับ ไปทั้งหมดนะครับมือนี้ บางคนก็หลุดเข่งรอดเข่ง บางคนก็ พิการบางคนก็ได้จับใบดำใบแดงนะครับ
ให้เว้าที่ทางพี่เลย
โอ้ยคือว่าหวัดดีพี่น้องเนี่ยอะไรขึ้นมาแล้วทหาร
เอาหวัดดีครับ
จังสันนั่นไง <laughs> แต่ผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาก็ยังหวัดดีอยู่เนาะ เอาจังสี่นะครับที่ให้ท่านผู้ใหญ่สุดใจนะครับให้ ลูกๆนะครับที่รับการตรวจเลือกมือนี้รายงานตัวเองนะครับจำซื้อของได้บ่ล่ะ มาที่ส่วนบุญละกรรมเป็นตกคุณละ
เอาบัดนี้ก็สิมอบไม้ให้กับทหารครับให้แนะนำตัวเองว่าได้เป็นยุบบ่ได้เป็นนั่นแหละครับ เริ่มจากผู้แรกติดผมนี่แหละก็แนะนำตัวเองเด้อ เป็นลูกหลานผู้ใดก็แนะนำพ่อใหญ่ยังบ่รู้จักเลยรูปหล่อๆนี่หลานไผบ่นี่หลานพ่อใหญ่คือกันนั่นล่ะ
สวัสดีครับผมประกรณ์บุญแท้เด้อครับเด้อ อันทบ2ทหารบกลพบุรีเด้อครับเด้อ
อันใดว่าใดอย่าฟ้าเว้าเดี๋ยวจิ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพอสิเว้าอีกเรื่องนึงอยู่
ทหารบกลพบุรีกันครับ
ครับผมนายอัตพลบุญแท้ครับ
สวัสดีครับผมนายพิชิตพงษ์น้ำแสนนะครับ
สวัสดีครับผมนายพระเดชจันหอมครับ
ครับผมนายโชคชัยน้ำแสงครับ
สวัสดีครับผมนายธรรมศักดิ์พุนพวกครับ
สวัสดีครับผมนายยงยุทธพุนพวกครับ
ครับผมนายวีรพงษ์ทองคำครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายคุณนายคุณก้องกุศลครับ
สวัสดีครับผม
เป็นมุกครับเป็นมุก
สวัสดีครับนายสมบูรณ์โกศล สวัสดีครับผมนายปีดาสายผู้ครับ
สวัสดีครับผมนายพี่ดาแสวงบุญครับ
สวัสดีครับผมนายกสิดิษฐ์ลิกโทครับ
สวัสดีครับ นายธนาพรพลพวกครับ
สวัสดีครับผมนายพิสิทธิ์อุทาสวัสดิ์ครับ
ครับนี่ก็คือลูกหลานนะครับที่เขารับการตรวจเลือกเมื่อนี้ ครับเมื่อสักครู่นะครับเพิ่นก็รายงานตัวไปแน่แล้วสำหรับผู้ใดติดทหาร ที่บ่เอาก้อนนะครับที่เอาม้วนบ่ได้เป็นนั่นละก้อน <laughs> ม้วนเป็นก็เอาไว้ทีหลังเนาะ ครับม้วนบ่ได้เป็นนะครับผู้ใดบ่ได้เป็นนั่นยับขึ้นมาก้าวหนึงข้างหน้าผมด้วย ผู้เปลี่ยนยาฟ้ายับขึ้นมา โอ้โหผู้ใดเป็นนั่นอยู่ข้างหลังซะก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวสิสัมภาษณ์ได้บาดดิ <laughs> เอาจากกำตะเวนออกนี่สังก่อนเนาะ ต้องหันเอามาทางตะเวนตก
ทหารยับมาหากันอยู่ซะ
ซื้อหยังก่อนตัว
พิชิต อุทาสวัสดิ์ครับ
พี่สินซ่าสวัสดีจ้าใบแดงใบดำอยู่บ่
จับด้วยครับได้ดำครับ
ได้ใบดำ บ่ได้เปลี่ยนมันซะ เอา ถอยไปสังก่อนบ่ได้เปลี่ยนม้วนกี่ตังโบยนี่ หมอนี่เด้
ธนาพรพลพวกครับ
เป็นลูกผู้ใหญ่บ้านบ่ตัว เดี๋ยวจับใบดำใบแดงอยู่บ่ เดี๋ยวจับอยู่
จับอยู่
ได้หยัง
ใบดำ
<coughs> ใบนี้ นี่เลยครับ
บ่ได้จับครับ
ว่าได้จับเป็นหยังครับ
บ่สมประกอบครับ
บ่สมประกอบ
เบิ่งเอาเด้อผู้สาวไอ้
ว่า
เพิ่นรายงานตัวว่าเพิ่นบ่สมประกอบ
บ่สมประกอบ บ่สมประกอบแบบไหนครับ
หูบ่ดีครับ
หูบดีพิการวันซะ ฟังเด้อ
หูสั่น หูบ่ยาว
หูสั่นหูบดี นะครับ อันนี้คือหลอดเข่งมันว่านี่เพื่อนเอิญอ้าวหลอดเข่งไปทางพี่ <laughs> นี่เลยครับ
บ่ได้จับครับรอดเข่งคือกันครับ
หลอดเข่งคือกัน พิการอีก
พิการครับ
พิการแนวไหนครับ
แขนบ่ดีครับ
แขนบดีคำบ่ได้เด้อฟังเด้อ <laughs> หมอนี่แขนบ่ดี <laughs> คำบ่ได้ พิจารณาเด้อผู้แสบผู้สาวผู้ใดเป็นลูกเขยก็ได้ <laughs> ไปทางคุณ
ไถหน้าบ่ได้
นี่เด้
เก่งด้วยกันครับ
หลอดเข่ง เป็นหยังคือหลอดเข่ง
จอหูหลายโพดครับ
จอหูหลายโพดแต่เบิ้ง2 3 4 5ข้างนี่5แม่นอยู่เถอะครับหูหลายเพิ่นนี่
ทหารเพิ่นย้านติดเสื้อย่านป่วยก่อน
เพิ่นนี่พ่อเอาเป็นลูกเขยอยู่ครับด่าปานไหนจมปานไหนก็บ่ค่อยได้ยินหรอกเพิ่นนี่เอาไปเลยครับนี่
เพิ่นเลยบ่เอา
พิจารณาเอานะครับไปทางพี่ <laughs> นี่เลยครับ
ก็เข่งคือกันครับ
ชื่อหยังก่อนจะ
พิเศษพ้นพวกครับ
เป็นหยังกับนายกเฉลิมจิต
เป็นหลานครับ
ได้จับฉลากอยู่บ่
บ่ครับ
เป็นหยัง
พุ่งออกครับ
บ่มันใส่เสียนนายกบ่เนาะ แม่นอยู่บ่
ใส่บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่เส้นบ่ได้
บ่ได้จับ
บ่ได้
ไปทางพี่ เอามาทางบุญน้ำแน่ครับ ท่านมือใจครับ เอามาทางบุญน้ำแน่ครับ นี่เด้
แนวผู้หนึ่งถามมาเรื่อยๆให้เพิ่นเว้ามาเรื่อยๆล่ะ
รอดเก่งคือกันครับ
รอดเข่งแนวใด
ใกล้สิฮอดไปละ
คือโตใหญ่แท้เข่งเบอร์ใดนี่
เพิ่นบ่เอาน้ำหนักหลายโพด
ครับเข่งมันแตกครับ
ย่านเข่งแตก
เพิ่นว่าน้ำหนักหลายโพดบ่เอา
มันก็เลยตีตาเข่งวันจ้า <laughs> ได้ยินว่าน้ำหนักเกินแม่นบ่
แม่นครับ
เท่าใดน้ำหนักตอนนี้
100 กว่ากิโลนี่นะครับ
<laughs> ลอยกลัวปีหน้าเด้อผู้ใดเป็นลูกเขยพี่น้องผู้นี้กินก็หลาย น้ำหนักก็หลาย <laughs> แต่เฮ็ดเวียกก็สิพอปานใด <laughs> ก็เล่นเด้ออย่าเครียด <laughs> ลูกเศรษฐีผู้หนึ่งแล้วไอ้นี่
ยงยศพ้นพวกครับ
ยงหยุดพ้นพวก เป็นอย่างกับนายกเฉลิมจิตครับมันร่องสมควรพ้นพวก
เป็นลูกชายสมควรพ้นพวกครับ
มีแต่ลูกเศรษฐีหลุดเข่งพี่น้องพี่นี่ <laughs> เป็นอย่างก็จังหลุดมันมีพิการให้จังไหน
หัวใจครับ
หัวใจเป็นอย่าง
หัวใจพิการครับ
หัวใจพิการหูคมขนาด <laughs> ไปรักษาหัวใจอยู่กำผุดก่อน <laughs> นี่ดิ
ตกรุ่นครับ
ตกรุ่น อายุบ่ถึงเกณฑ์
ปีหน้าครับ
อ่ะพี่นาครับผู้นี้ พี่นาสิได้ขึ้นเวทีอีกครับจำไว้ <laughs> พี่น้องนี่ผู้นี้สิได้ขึ้นเวทีอีกนี่ พี่นาจะสัมภาษณ์อีกไปสังกัน <laughs> เดี๋ยวพี่นาสิพ้อกันเท่านี่เด้
ตกรุ่นคือกันครับ
ตกคือกันพี่นายังคุยกันเนาะไป นี่เด้
ตกรุ่นครับ
ตกอีกล่ะพี่นายังคุยกัน
ตกคือกันครับ
ตกอีกล่ะ นี่เด้ ไปพี่นายังคุยกันสนะ <laughs> เด้อ พี่นาได้คุยกันคือเก่าละเฮา